อย่าร่ำรวยเพื่อจะไปเปิดซ่องโสเภณี พวกนี้ร่ำรวยเพื่อจะตกนรก ไม่ใช่ร่ำรวยที่จะไปสวรรค์ เพราะฉะนั้นคนที่ร่ำรวยให้ร่ำรวย
อิหยังเนาะ
เห็นไหมครับ ถ้าบอกว่าเราเป็นชาวพุทธ เดินอยู่ในศาสนาพุทธอะไร ก็กฎข้อที่ 1 นะครับ ปาณาติปาตา อทินนาทานา กาเมสุมิจฉา
บอกเอามาฝากไว้ในร้านได้ป่ะครับ
เจ้าไม่ทอดพระเนตรเห็นเหรอ เวลาจัดงานบวชแล้วเอาเหล้ามาตั้งกันเป็นร้อย ร้อยขวด ร้อยโต๊ะ แล้วคิดว่าเทวดาท่านไม่มีตา หรือว่าคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านทอดพระเนตรไม่เห็นเหรอ เวลางานบวชงานอะไรอ่ะ เอาเหล้ามาตั้งกันเป็นร้อยพันๆ ขวดอ่ะ และศาสนาว่ายังไง สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาทิยามิ พระพุทธเจ้าศาสนาพุทธก็ห้ามไว้ ห้ามไว้ มีโทษถึงขั้นตกนรก แต่ทำไมอ่ะ งานบวชงานแต่งงานขึ้นไป มันไม่ได้กินเหล้ามันจะตายหรือยังไง ชาวไทยชาวพุทธอ่ะ มันไม่ได้ทำบาปที่จะตกนรก มันจะตายกันหรือยังไงชาวพุทธอ่ะ มันไม่ได้กินเหล้าเมากัน ไม่ได้สนุกสนาน กินเหล้าเมาแล้วก็เต้นสนุกสนานกัน ทั้งที่เป็นบาปที่ศาสนากำหนดไว้ให้ตกนรก เมาเหล้าแล้วสนุกสนานกันเฉย แทนที่จะมีความละอายใจต่อบาป แทนที่จะกลัวนรก แต่เมาเหล้าแล้วสนุกสนานกันเฉยเลย ทำผิดต่อศาสนา ทำบาปที่ศาสนากำหนดไว้ให้ตกนรกแล้วสนุกสนานกันเฉยเลย แล้วไม่อายเทวดาก็เลยไม่อายพระพุทธเจ้าเลย